เป็นลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นดิวะ
ไม่รู้อะ โจ้ยจะลงไปอีกรอบ เมื่อกี้โจ้ยลงแล้วมันเจ็บหู
ปงบอกเองกี่ทีแล้ว ว่าอย่าเคลียร์หูด้วยท้อง ให้ใช้คอกับลิ้นแบบนี้ คือ character ของฮุกนะครับ คือหลักๆก่อนเนี่ยเขาก็คือชาวมอแกนที่เป็นเป็นผู้ใหญ่ชาวมอแกนคนหนึ่งแล้วก็ฮุกเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างชาวมอแกนคนอื่นทางด้านความเชื่อเพราะว่าชาวมอแกนเนี่ยเขาจะนับถือภูตผีเทวดาอะไรตามตามที่เขาเชื่อแต่ตัวฮุกเนี่ยจะนับถือในศาสนาพุทธครับผมวิถีทางพุทธอะไรแบบนี้ครับจะเหมือนในแง่ของที่ว่าตัวผมเองก็มีลูกเหมือนกันนะครับแล้วก็ก็มีลูกชายแต่ว่าลูกชายผมก็ยังเด็กยังเด็กกว่าตัวกะเอ้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยไอความเหมือนเป๊ะเนี่ยมันคงจะไม่มีเพราะวิถีชีวิตเราก็ค่อนข้างจะต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับในความเหมือนก็คืออย่างที่บอกอ่ะมันมีความเป็นพ่อความรักครอบครัวความเป็นห่วงที่ไม่อยากแสดงออกความอ่อนแอที่ไม่อยากให้คนในครอบครัวเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยค่อนข้างมีความเป็นผู้ชายคล้ายกันมากกว่าผมรู้สึกว่าเราแค่เชื่อว่าเราเป็นคนมอแกนอะแล้วเราก็ทำตัวให้มันง่ายๆกับทะเลครับในความรู้สึกผมนะฮะมันก็เลยไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันจะต้องประดิษฐ์ออกมาในการวางท่าทางพูดจาให้มันดู เอ่ออะไรประดิษฐ์คำพูดมันคือการใช้ชีวิตที่เป็นอิสระเป็นเป็นเป็นวิถีชีวิตเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันไม่ยากเท่าไหร่หรอกมันแค่เรารีแลกซ์ไปกับทะเลครับมันก็เป็นชาวเลแล้วผมผมคิดอย่างนี้มากกว่าซีนดำน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเปิดประสบการณ์ตัวเองนะครับผมคือตัวละครฮุกเนี่ยดำน้ำเก่งแต่ตัวผมเองก็เป็นนักแสดงเราเราก็ฝึกซ้อมให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ประทับใจคือเฮ้ยใต้ทะเลมันสวยงามมากนะคนมอแกนเนี่ยเขาอยู่กับธรรมชาติที่มันโหมันมันงดงามมากเลยอะแล้วการดำน้ำที่มันเป็นเป็นเหมือนผลพลอยได้กับตัวเองนะครับความยากมันก็เลยลืมไปเพราะความสวยในทะเลมันดึงดูดเรามากกว่าก็ถือว่าเวลาลงน้ำก็มีความสุขอยู่ครับฝากติดตามชมละครเรื่องกล้าทะเลทางช่อง ThaiPBS เร็วๆนี้นะครับ